อะไรใหม่ๆวันนี้นะคะก็คือมาสคาร่าคิ้วเพราะว่าอันเก่าเนี่ยรู้สึกว่า formula มันคือมันนานมากแล้วอะมันมันอาจจะหมดอายุแล้วก็ได้นะแต่แบบมันมันไม่หมดสักทีไงก็เลยแบบถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราเอาอันเก่ามาเทียบด้วยเนาะอันนี้คืออันเก่านะคะที่ใช้มาแบบกี่ปีแล้วอะคือมันนานมากจนตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยนหัวแปรงใหม่หมดแล้วนะคะเราคิดว่ามันน้อยนะแต่จริงๆมันใช้ได้แบบนานมากตอนนี้ก็ซื้อใหม่มานะคะมีของ Kate นะคะกับ Mood เนาะวันนี้เราจะมาปัดแค่อันใหม่นะอันเก่าเราจะมาเทียบสีให้ดูเฉย Mood นะเป็นเบอร์อะไรอะ บี ศูนย์ สี่ Soft Taupe นะคะเดี๋ยวจะเลือกสีออกแบบติดเทาๆหน่อยมานะเพราะว่าผมดำเนาะแพ็กเกจเขาสวยนะสีม่วง Kate นี่ก็เขาก็ดังอยู่แล้วเนาะเรื่องเรื่องของคิ้วรอบนี้เดี๋ยวสั่งสี บี อาร์ หก จะเป็นสีออกน้ำตาลเทาเอาอันเก่าก่อนเนาะคนนี้น่าจะเบอร์แปด Kate นะคะ บี อาร์ หก บี อาร์ หก จะออกดูน้ำตาลนะทุกคนโอ้เป็นน้ำตาลเลยมีความเทาอยู่นะพอมันอยู่ข้างนี้ปุ๊บมันเลยดูไม่เทา Mood นะคะว้ายหัวเล็กมาก Mood จะออกแบบเบจสุด Kiss Me จะเข้มนะเป็นน้ำตาลเทาที่เข้มอันนี้มันจะมีความเหลืองอยู่อะแต่แต่ไม่ได้เหลืองขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวจะให้เทียบความเหลืองกับดินสอเขียนคิ้วอันนี้ดินสอเขียนคิ้วนี่มันจะมีความติดติดเหลืองๆหน่อยเห็นไหมอันนี้เดียเขียนคิ้วมาแล้วนะเขียนคิ้วใช้ Cathy Doll ทั้งคู่นะอันนี้ก็ถมถมไปส่วนนี้ก็แบบสกิดส่วนที่มันแบบเป็นเส้นเส้นเส้นเห็นปะเห็นปะเบอร์เจ็ดนะคะอันนี้เบอร์หนึ่งนี่หัวความต่าง Kiss Me Kate จะหัวใหญ่กว่า Mood นะคะ Mood จะเล็กมากเราจะปัด Kate ข้างนี้ Mood ข้างนี้ใช้ Kate นะคะ เดียชอบที่หัวแปรงเขาน่ะคือหัวแปรงเขาจะมีความฟูๆหน่อยเนาะมันเข้าทุกเส้นน่ะแล้วแบบมันไม่ได้เอาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเยอะเกินไปอย่างตัวของ Kiss Me เนี่ยเวลาเดียใช้อ่ะเดียจะต้องแบบเดียต้องปาดปาดปาดออกนิดนึงไม่งั้นมันจะมันจะแบบมันจะเลอะเทอะอ่ะก็จะได้สีประมาณนี้นะคะอันนี้สีธรรมชาตินะออกน้ำตาลเนาะเดี๋ยวข้างนี้ปัดอ่า Mood นะคะอันนี้เหมือนสีออกเป็นเบจเลยนี่พยายามเลือกสีที่มันแบบติดเทามาแล้วนะแปรงมันเล็กเกินไปปะเออบางคนเขาอาจจะชอบก็ได้นะแต่ฉันว่ามันเล็กไปว่ะเล็กเกินอะเฮ้ยสีมันอ่อนมากอ่อนไปปะ อืมเดี๋ยวว่ามันอ่อนเกินอะมันอ่อนเกินหรือเราไม่ชินวะไม่รู้ว่ะแต่ให้รีบปัดนะเพราะว่ามันแห้งไวมากมันแห้งแล้วมันแบบเคสก็แห้งเร็วเห็นไหมเห็นความตั้งปะถ้ามันแห้งช้าขนคิ้วมันจะไม่อยู่นะเพราะว่าเดียเป็นคนที่ขนคิ้วขนตามันจะมันจะตกลงทั้งสองตัวแห้งเร็วแต่มูดเร็วกว่าทุกคนคิดว่าไง เมื่อกี้ไปล้างมือมาฟอกสบู่ล้างมือปกติน้องทุกคนหายไปหมดนะคะเหลือยายนี่ค่ะเหลือยายมูดถูไม่ออกทุกคนอาจจะต้องใช้ cleansing เท่านั้นนะใครต้องการที่ติดทนจริงๆนี่มูดตอบโจทย์